สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ Toyota ชัวร์ธนบุรีนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัว Toyota Fortuner นะครับ รุ่น สองจุดสี่ จี นะครับ จะเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นของตัว Fortuner นะครับ ที่เรามีอยู่จอดขายอยู่นะครับ คันนี้นะครับ สีดำนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ เป็นตัว G นะครับ ตัว G คันคันนี้เรามีคันนี้เป็นตัว Test Drive นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ตัว Test Drive นะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี แบบเต็มระบบนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ กระจังหน้าก็เป็นแบบโครเมียมนะครับ ตัวนี้สไตล์ Fortuner นะครับ หน้าดุดุโอโทษนะครับ ประมาณนั้นเลย ซึ่งตัวรถที่เราขายนะครับ คันนี้นะครับ สภาพเดิมทุกจุดนะครับ ไม่มีประวัติชนนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ลองดูสภาพตัวล้อแม็กแล้วก็ยางนะครับ ยางเป็นของ Bridgestone นะครับ ขนาด สองหกห้า นะครับ ทับ หกสิบ ขอบ สิบแปด นะครับ เป็นล้อแม็ก ไม่มีรอยนะ ลองดูสังเกตดูนะครับ ยางยังใหม่นะครับ ดอกยางเหลือหนา ใช้ต่อได้อีกยาวๆนะครับ ตัวสีภายนอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ มีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะ เหมือนรถก็คือรถมือสองทั่วไปนะครับ ปกติมีราวเหยียบ อันนี้เป็นออปชันที่ใส่มาให้จากจากศูนย์นะครับ เดิมๆหมด ลองดูนะครับ อันนี้ก็ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับ รถทำเรียบร้อยแล้วลูกค้ารับไปก็ใช้ต่อขับได้เลยนะครับ ด้านท้ายนะครับ สภาพประมาณนี้เลยนะครับ สีเดิมนะครับ ทุกจุด ก่อไฟเลี้ยว ก่อไฟหลัง ไฟถงไฟถอยไม่เคยแตกนะครับ มีไฟตัดหมอกด้านหลังด้วยนะครับ แอล อี ดี นะครับเต็มระบบทั้งชุด ตัวที่เปิดฝาท้ายนะครับ เป็นแบบแมนนวลนะครับ เพราะว่านี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ตัว G ทุกอย่างภายในก็เหมือนกันหมดนะครับ มีช่องเก็บของสัมภาระด้านนี้ จะมีใส่พวกพวกเครื่องมือแม่แรงนะครับ อันนี้อยู่ครบหมดทุกจุด เครื่องมือก็จะประมาณนี้ถุงนี้ เบาะนะครับ ด้านแถวสามเนี่ยสามารถพับได้นะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ พับได้แบบนี้เลยนะครับ เวลาเราไม่ได้ขนใครมานั่งก็พับเบาะเก็บไปได้นะครับ ตามสไตล์นะครับ รถเจ็ดที่นั่งรุ่น Fortuner ของของเรารุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพภายในของของฝั่งนี้ เดี๋ยวเบาะขึ้นก่อน ให้ดูสภาพเบาะหนังนะครับ ของเรา อันนี้เป็นเบาะเบาะเดิมๆนะครับ สีน้ำตาลนะ เป็นสีน้ำตาลนะครับ ลองมาถ่ายใกล้ๆนะครับ ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยยุบนะครับ เบาะเนี่ยแน่น แน่นทุกจุดนะครับเบาะ ไม่มีขาดเลยครับสวยๆเลยสภาพสวยๆมีตัวใส่แก้วน้ำนะครับสองที่แล้วก็ จุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับมันจะมีตัว เสียบไฟบ้านเห็นไหม ตัวเนี้ยเอาไว้ใส่โน้ตบุ๊กชาร์จบงชาร์จแบตได้นะครับตัวเนี้ยไฟ ตัวนี้ใช้ดีนะครับแล้วก็มีช่องต่อ นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ สิบสองโวลต์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ต่อได้มันมีทั้งหมดสามจุดนะครับด้านหลังก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นที่เกี่ยวของใส่ของธรรมดานะครับ ส่วนด้านบนนะครับตรงนี้ จะเป็นตัวปรับอุณหภูมินะครับหรือว่าปรับแอร์ด้านหลังนะครับ เร่งได้หรี่ได้นะครับเปิดไฟ ประมาณนั้นเลยนะครับส่วนเรื่องของความสะอาดนะครับแผงหลังคาเนี่ยไม่มีรอยนะครับไม่มีขาด ลองดูนะครับ สภาพใหม่ทุกจุดนะครับแล้วก็รับประกันศูนย์เหมือนเดิมนะครับ รถทุกคัน เดี๋ยวมาพาไปดูด้านหน้า อ่ะนะครับด้านหน้านะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นแต่มีจอมาให้แล้วนะครับสัมพันธ์กับตัวกล้องด้านหลังนะครับเชื่อมต่อกันนะครับ ระบบแอร์นะครับปรับแบบ manual นะครับเปิดปิดได้ตามสไตล์นะครับแบบนี้ปรับง่ายนะครับแล้วก็ตัว เกียร์อัตโนมัตินะครับก็เหมือน Fortuner รุ่นทั่วไปนะครับ อันนี้จะเป็นชุดตกแต่งแบบลายไม้นะครับ สวยดีนะครับแล้วก็ปุ่ม Eco Mode Power Mode ประหยัดพลังงานแล้วก็อัตราเร่งสูงนะครับ เล่นได้ปกติ ตัวนี้นะครับเขาให้ตัว พวงมาลัย multifunction มานะครับฝั่งนี้ควบคุมเกี่ยวกับตัวเครื่องเล่นนะครับฝั่งนู้นก็ควบคุมเกี่ยวกับตัวเรือนไมล์ด้านหน้านะครับ พร้อม Paddle Shift นะครับดีมากบอกเลยนะครับตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับแต่มี Paddle Shift ให้แล้วนะครับขับสบายๆสนุกด้วย ส่วนเบาะคู่หน้านะครับทั้งทั้งทั้งฝั่งขวาและซ้ายนะครับก็เหมือนเดิมนะครับไม่มียุบไม่มีขาด สภาพใหม่ ไม่มีอะไรตินะครับตัวนี้ก็ ช่องใส่แว่นไฟนะครับ ไม่มีขาดนะครับ สวยนะครับ ตัวช่องเก็บของนะครับฝั่งนี้นะครับเป็นแบบบุหนังนะครับนิ่มนะครับสัมผัสได้ ถือว่าทำออกมาโอเคนะครับตัวนี้ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับ เอ้ย เครื่องยนต์ สองพันสี่ นะครับดีเซลนะครับ ลองดูนะครับสภาพเครื่องยนต์ มีรอย mark อยู่ครบทุกจุดนะครับ ไม่เคยรื้อ นะครับไม่เคยทำอะไรเลยนะครับก็ถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะปกตินะครับเพจปีสิบเก้าลงเป๊ะหมดนะครับคานหม้อน้ำด้านหน้าลองลองดูนะครับ เดิมหมดนะครับทั้งสามชิ้นนะครับไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับ ฝาหน้าก็เป็นฝาเดิมนะครับไม่เคยทำสี สภาพได้สวยนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้ Fortuner ตัวโชว์หรือว่าเป็นตัวรถ test drive นะครับ ไมล์วิ่งอยู่ สองหมื่นสามพัน นะครับ สองหมื่นสามพัน ไมล์วิ่ง สองหมื่นสามพัน นะครับ เท่านั้นนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เครื่องยนต์ สองพันสี่ ตัว G นะครับ ถ้าใครสนใจ รุ่นนี้คันนี้เลยนะครับ ทักเข้ามาสอบถามนะครับ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เพิ่มเติม เราจะมีเซลล์คอยตอบอยู่นะครับ วันนี้เราก็จะลาไปกับเจ้าตัวคันนี้นะครับ ลืมบอกราคา คันนี้นะครับ เราตั้งราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทนะครับ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมโทรมานะครับ ที่เบอร์เดิม ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง สาม ห้า เก้า เก้า ครับ ยังไงวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ